ก็คือออมอะอยู่ในวงการมาก็โอ้15 ปีแล้วตั้งแต่ก็เติบโตมาพร้อมกับ Nine Entertain เลยนะคะแล้วปีนี้ก็ Nine Entertain 21 ปีแล้วก็อยากจะอวยพรแล้วกันนะคะ ขอให้ Nine Entertain เป็นสื่อน้ำดีอย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทีมงานทุกคนมีความสุขมากๆเฮงๆปังๆตลอดไปเลยค่ะ
วันนี้มาในลุคสีชมพูตั้งใจมาหรือเปล่าคะที่ดอกกุหลาบ
ใช่ ก็เป็นแบบ celebrate นะคะลุคสีชมพู celebrate แบบว่า Happy Birthday แล้วก็แบบมีกิมมิค ฮาโลวีนนิดนึง
น่ารักน่ารัก
เออเพราะว่าเราก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อวันก่อนอะทำคอนเทนต์ไปแล้วไง มันก็คือแบบ เหน็ดเหนื่อยมาแล้ว
เต็มแล้วเนาะ
เต็มแล้วจัดเต็มไปแล้วค่ะ
ครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะที่เป็นตัวแทนของฝั่งศิลปินนะมาอวยพรให้กับ Nine Entertain ของเราครบรอบ
อะไรนะคะ
21 ปีนะครับเรียนเชิญทุกท่านลงไปพักผ่อนนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายกล้องหน่อย
เป็นง่ายๆเลยค่ะ ครบรอบ 6 ปี ไปกินอาหารเม็กซิกันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอาหารที่เขาชอบ แล้วก็
คือ
เราก็ชอบเหมือนกัน
น่ารักทุกคนน่ารักมากบรรยากาศวันนี้ผมบอกเลยว่าอบอุ่นมากๆถามว่าอบอุ่นขนาดไหน
<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น ไม่ได้ยินออใช่ปะ โอเคค่ะ
เหงื่อผมตอนเนี้ย
ก็เหมือนเดิมค่ะ เรียบง่ายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปกินอาหารอร่อยก็ happy ดี
อันนี้ผมไม่ได้ไปทาตัวนอนมานะฮะอ้าวจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะก็ไปทานข้าวกัน
ถ้าเราพูดไปอ่ะ
เป็นร้านที่พี่แอมเลือกหรือเป็นร้านที่ออมเลือกคะ
คือจะบอกว่ามัน อยู่ใกล้น้องทำไมเนี่ย
เป็นร้านที่ออมเลือกค่ะคือจริง
เพราะว่าจากนี้ต่อไปเราตัดเทปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราบอกแล้วว่างานเรายังไม่จบเรายังเหลืออีกครึ่งทางแล้วศิลปินที่กำลังจะ
ๆแล้วอ่ะ ออมแทบจะเลือกทุกปีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาจะเป็นแบบ ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้เห็นที่เขาโพสต์ไหมคะ
ขึ้นมามอบความสุขให้กับทุกคนต่อเป็นใคร
อะไรนะคะ
ได้เห็นที่เขาโพสต์ลงไอจีไหมออม
รู้ไหมฮะ
ได้เอาขอรูปเราเอง
เฮ้ย มันถูกแต่เบามากใคร
ใช่ค่ะ
แต่เป็น
นะฮะ
รูปจากเครื่องเรา
ใช่เขาขอรูปเรา เพราะว่าปกติอ่ะเขาก็แบบไม่ได้แบบถ่ายรูปเก่ง
เบามากเลยอ่ะ โอ
เราก็จะถ่ายผู้หญิงเนาะแบบถ่าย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 อะไรอย่างเงี้ย
้ ครึ่งทางเท่านั้นเองครับผม
ค่ะเขาก็ขอรูปไปลง
ปีนี้มีอะไรพิเศษกว่าทุกปีไหมคะ
ปีนี้หรอ
เฮ้ย
เออ
อยู่ด้วยกัน
จริง ๆ ก็จำที่ผ่านมาไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง มันเหมือนมันก็อยู่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่า
ใช่แล้ว
ถ้าพิเศษก็คือรู้สึกว่าปีนี้
ครับ
อาหารถูกใจเขามาก เพราะปกติ บางที่เขาอาจจะนานไปอะไรเขาไม่ชอบกินนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ของขวัญล่ะของขวัญ
ของขวัญเหรอ
มันเพิ่งครึ่งทางเองเรายังยาวกันไปจนถึง 4 ทุ่มนะฮะที่เราจะได้พบความ
เออ ยังไม่ได้ให้เลยอ่ะ
เขายังไม่ได้ให้เราแต่ยัง
สนุกกับศิลปินคอนเสิร์ตของเราครบรอบ 21 ปี Nine Entertain ที่พาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนตอนนี้
แล้วเราก็ยังไม่ได้ให้เขาด้วยอ่ะ คือแบบว่าต่างคนต่างยุ่งมากปีนี้แล้วก็แบบ
บางคนบอกว่าสวย
คงแบบแปะๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนบอกว่าไม่เห็นเลย
ค่ะปีนี้รู้สึกว่าเขาหวานขึ้นกว่าทุกปีไหมคะ
เราทำยังไงให้เขาคึกคักดี เพราะเมื่อกี้ผมก็คึกคักมากแล้วผมก็ทำ MC ต่อ
ปีนี้เหรอคะ
ผมก็ไป
ก็เขาก็เป็นอย่างนี้มาทุกปีอะค่ะ พี่แอมประมาณเนี้ยค่ะเลเวลประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ไม่หวานกว่านี้แล้ว
ไม่หวานกว่านี้แล้ว
เออ
จริงๆเราเคยคิดอยากจะเซอร์ไพรส์เขาบ้างไหมอะ
ออมหมอ ก็ จริงๆออมก็เซอร์ไพรส์คนไม่เก่งนะคะ แล้วก็รู้ว่าพี่แอมก็ น่าจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบการเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้มา
มามอบความสุขให้กับทุกคน
แต่หลายคนก็ยังลุ้นอยู่ค่ะว่าแบบเมื่อไหร่จะแต่งสักที
จะให้คิวเลยผม เราให้คิว
โอ้ยถามทุกครั้งเลย ก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะมันก็ยังอาจจะแบบไม่ถึง timing นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเร็วๆนี้พอจะมี
เมื่อกี้บอกแล้วเมื่อกี้มีคนตอบถูกแล้ว
ยังค่ะ
เลยเหรออีกนานเลยเหรอ
ค่ะ ยังไม่พร้อมค่ะ
ไม่แต่ตอนเราไปเห็นรูปแอร์แล้วเรามีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องเห็นภาพเราในวันนั้นมะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราแบบมีลูกหมาอยู่แล้ว
อะไรนะ
มีลูกหมาอยู่แล้ว รู้สึกว่าตอนนี้มันยัง happy กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะค่ะ
แล้วที่จริงเราอยากมีไหมคะพี่ออมอยาก
โอ้ยยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเลยอะ
แล้วถามแอร์ไหมด้วยความที่เราไปเยี่ยมลูกเขาเราเห็นรู้สึกว่าเอ้ย ถ้ามีลูกแล้วจะเป็นยังไงหรือชีวิตจะเปลี่ยนไปเหมือนแอร์มาเราเคยเห็นภาพนั้นป่ะ
เออแต่พี่แอร์บอกว่าเหนื่อยนะ พี่แอร์บอกว่าตั้งแต่ทำงานทำธุรกิจมาทุกอย่างอะ เลี้ยงลูกเหนื่อยสุด
ทำไมอ่ะอ๋อนี่คือเราไปไอ้นี่ research มาเหรอไป
คุยกัน
research มาแล้ว
คุยกัน เขาก็บอกว่าเหนื่อยเหนื่อยกว่าทำธุรกิจ5-6อย่างรวมกันนะออม
เออ
ใช
ถ้าพ่อออมได้ยินอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้างในใจ
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ เพราะว่าออมแบบยังไม่ได้มี plan ขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าปีเนี้ย จริงๆเนี่ยก็เพิ่งเปิดธุรกิจไปอะค่ะ เป็นเครื่องสำอางแล้วก็โอ้โหทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอน แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ยากนะ ก็เลยยังให้เวลากับเขาอยู่อะค่ะ
แล้วปีหน้าก็คือยังลุยงานยาวๆหรือว่าปีหน้าพอมีลุ้นมีหวัง
อุ้ยไม่ได้คิดขนาดเลยอะ
หรือว่าเราเตรียมชุดไว้ทุกวัน สีขาวสีขาวๆหน้าต้องสวยๆมีคิ้ว
สวยทุกวันสวยทุกวัน
เออ
เรียกว่าพร้อมทุกเทศกาลทุกวันสำคัญ
ไม่ขนาดนั้นแหมเราก็ต้องอย่าปิดโอกาสเขานิดนึง
เออจริงๆออมมาคุยกับออมไหมเวลาคนมีคนมาถามเรื่องแต่งงานอ่ะได้มีถามพี่แอมบ้างป่ะ
ก็มีนะบอกว่าแบบ ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าออมก็บอกนะว่าออมอะก็ตอบว่าเราก็ คือออมอะมีความคิดนึงออมไม่รู้ว่ามันแปลกหรือเปล่าออมก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบคาดคั้นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ บอกว่าต้องวางแผนกะเกณฑ์อะไรเยอะ คือถ้ามันจะเป็นก็เขาชวนแล้วก็มาคิดอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นว่ารอวันนั้นแล้วกันเนาะ
ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ไม่เอา